สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า ของวันจันทร์ วันนี้ก็ไปทำงานอีกวันหนึ่ง แต่ว่าเบื้องต้น ก่อนจะไปทำงาน รู้สึกว่าช่วงนี้หน้าโทรมมาก หน้าโทรมมากก็เลยว่าต้องมาร์กหน้าก่อน แล้วก็ไปทำงาน ก็มาร์กหน้าเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่มาร์กหน้ารู้สึกว่าวันนี้หน้ามันเป็น feel แบบว่า อิดโรย แต่ว่าคือด้วยความที่เราอ่ะเออดูแลตัวเองเนาะ แต่ว่าก็คือเออรู้สึกว่าหน้าอิดโรยแล้วก็หมองเราต้องการ refresh คือให้หน้ามันสดชื่นมันฉ่ำ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเจอผู้คน อะไรแบบนี้ ก็คือก่อนไปทำงานมาร์กหน้าก่อนนิดนึง แล้วก็ จะ เตรียม เอ่อกระเจี๊ยบ ใส่ไว้ในนี้เลย กระเจี๊ยบแห้งใส่ไว้ในนี้ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ เวลาทำงานแล้วก็ เอ่อใส่น้ำร้อนกระเจี๊ยบแล้วก็ดื่มเพิ่มวิตามินซีไปด้วย ก่อนจะไปทำงานแล้วก็ต้องมาร์กหน้าไปด้วย แล้วก็วันนี้ตอนเย็นก็ไปออกกำลังกาย เพราะว่าร่างกายเราอ่ะ ก็คือ ต้องการความแข็งแรง ต้องการฟื้นฟู แล้วก็ต้องการ relax ใช่ไหมคะ ก็คือเราต้องไปด้วยกัน อืม เออ ใกล้แล้วล่ะ อุ้ย ใส่กระเจี๊ยบก่อน เอากระเจี๊ยบใส่กระป๋องก่อน โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ นี่กระเจี๊ยบแห้ง ใส่ ใส่ไว้เลย เพราะว่าไปถึงที่ทำงานแล้วก็ กดน้ำร้อนใส่ ค่ะ วิตามินซีฉ่ำๆไปเลย กระเจี๊ยบแห้งของมาดามกึกกึ๋ยนะคะ อันนี้ออร์แกนิกล้วนๆเลย ผลจากการมาร์กหน้า ด้านหลัง จุดเครื่องครัวเพียบ ผลจากการมาร์กหน้าไปทำงานแล้วก็ดื่มวิตามินซีก็วันนี้ก็คือ ร่างกายตื่นหน้าฟู แล้วก็ตอนนี้ก็จะนอนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของคาน้อยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ อุ๊ย อันนี้ผิวที่แท้จริงนะ คุณผู้ชมค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลผิว ไปด้วยกัน บ๊ายบาย อย่างว่าแหละเนาะ ตีนกาก็เยอะ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นไปตามวัย แต่ว่า อืม ผิวดีนะ หรือเปล่า บ๊ายบายค่ะ